สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งตัว Chart นะครับ ก็ในคลิปก่อนเนี่ยเราจบในเรื่องของ Stock ไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยจะมาสอนติดตั้ง Chart ซึ่งจริง Chart เนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัว Next.js เท่าไหร่นักนะครับ คือมันสามารถที่จะติดตั้งนะครับ แล้วก็รันได้ โดยโค้ดเนี่ยแทบจะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะ Next หรือเขียนแบบ React เนี่ยธรรมดาก็เหมือนกัน คราวนี้จริงๆเนี่ย Chart มันจะมีปรับแต่งให้ดูสวยงามมากกว่านี้ที่ตัวต้นแบบนะครับ แต่ว่าในคลิปเนี่ยผมจะสอนพาติดตั้งแบบง่ายๆก่อนนะครับ ซึ่งตัว library ที่ผมใช้เนี่ยนะครับ ก็สามารถไปเช็คได้ในไฟล์ชื่อว่า package.json นะครับ ก็คือไฟล์นี้ผมมาใช้ library 2 ตัวนะครับ ก็คือตัว chart.js นะครับ กับเจ้าตัวที่เป็น React นะครับ chart.js 2 ต้องใช้ร่วมกัน ตัว library เนี่ยจะเป็นตัว core นะครับของตัว chart เลย ไม่ว่าคุณจะเขียนใน Angular Vue หรือ React นะครับ ก็ต้องใช้ core ตัวนี้นะครับ เพราะมันเป็นตัว library ของ chart.js นะครับ ซึ่งเขาเรียกเว็บไซต์มันก็จะมีอยู่นะครับ chart.js อันนี้คือเว็บไซต์กลางมาเลย แต่ว่าแต่ละ framework เนี่ยก็จะทำการเหมือนสร้าง adapter นะครับ หรือสร้าง component เนี่ยเพื่อเขาเรียกว่าให้สามารถเขียนในสไตล์ของแต่ละ framework ได้ โดยที่ตัว core ไส้ในเนี่ยก็ยังคงเป็นตัว chart.js อยู่นะครับ คราวนี้ในเบื้องต้นเนี่ยเราต้องทำการติดตั้ง library นะครับ ก็ติดตั้งยังไงล่ะนะครับ ก็ในเคสนี้ผม stop ก่อน ก็สามารถพิมพ์คำว่า yarn add นะครับ แล้วก็ตามด้วย library อย่างเช่นเจ้าตัว chart.js ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวนี้ก็คือตัวที่เป็นเจ้าตัว React Chart JS 2 นะครับ เข้าไปเลยนะครับติดตั้งตามนี้นะครับ ก็ enter ซึ่งผมมีติดตั้งไว้แล้วนะครับ ก็เลยเร็วหน่อย คราวนี้ถ้าเกิดใครอยากจะดูวิธีการติดตั้งใช้งานง่ายๆเลยเนี่ยนะครับ ก็สามารถก๊อปเจ้าตัว library ตัวนี้นะครับ ก็คือตัว React Chart JS 2 นะครับ แล้วก็ไป search ใน Google นะครับ ก็เจอ library มันก็จะมีโค้ดตัวอย่างมัน แต่โค้ดตัวอย่างมันเวลาก๊อปมันเนี่ย มันจะมีปัญหานิดนึงนะครับ มันจะไม่สามารถรันได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีการใช้ lib บางอย่าง ซึ่งไอ้ lib ตัวนี้เหมือนจะมีปัญหากับตัว Next.js นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกแนวทางในการแก้ อันนี้เบื้องต้นเนี่ยเราก็จะต้องมาที่ example ก็คือ live example มันก็จะมีตัวอย่าง lib ต่างๆนะครับอันนี้นั่นคือเช่น vertical นะครับ ก็เราก็สามารถที่จะดูตัวอย่างมันได้นะครับ อันนี้รู้สึกว่าเหมือนจะมีปัญหานิดนึงนะ refresh ใหม่ก่อนอ่ะน่าจะได้ละ อันนี้คือตัวที่เราจะลอง <laughs> ก๊อปมาทดลองเล่นกันดูนะครับ คราวนี้ก็เบื้องต้นเนี่ยโค้ดเนี่ยผมทำไว้ก่อนหน้านี้ระดับหนึ่งละ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องทำการเขาเรียกว่า revert code กลับไปตัว original นะครับ ผม revert code กลับไปก่อนนะครับ ตัว original ของผมเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาง่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ report เดี๋ยว refresh หนึ่งทีก่อนนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ มันทั้งช้าหนึ่ง ตอนจังหวะที่มันจะเป็น report ง่ายๆอันนี้จะติดตั้งไงล่ะ แล้วก็คลิกกันแบบบ้านๆเลย ก็ในนี้เนี่ยมีโค้ดอะไรนะครับก๊อปมาแปะเลยครับ แล้วก็แปะเข้าไปใน route ของเจ้าตัว report นะครับ วางปึ๊บ อันนี้นิดนึงนะครับ เราแก้ชื่อนิดนึงนี่มันชื่อ component มันชื่อว่า app แล้วก็แก้เป็น report นะครับ แล้วก็พอดีเวลาผมใช้เนี่ย ตัวจุดที่ผมเรียกใช้เนี่ย ผมต้องการให้ตัวฟังก์ชันเนี่ยเป็นเหมือน default นะครับ ก็เลยต้องใส่ default เข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่าจุดที่ผมเรียก import มันไม่มีการใส่ปีกานะครับ นั้นเราจะต้องมีใส่ default เข้าไป คราวนี้มันจะมี error ในส่วนของ library faker ไอตัวนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนว่ามันก็ติดตั้ง library คือ library faker มันจะมีปัญหากับตัว React นิดนึงนะค่อนข้างจะวุ่นวายในการติดตั้ง มันเป็น library ที่ใช้ในการ random number ให้นะครับ ซึ่ง ผมเกรงว่าเดี๋ยวพวกเราเนี่ยไปใช้ library เนี่ย แล้วมันจะมานั่งเสียเวลากับงม การ config นะครับ config ไม่ยาก แต่มันมีปัญหาง่ายๆมันมีปัญหากับ next แล้วกัน ในเคสนี้ผมเลยแนะนำว่าจะไม่ใช้มันนะครับ ซึ่งในกรณีเนี่ยนะครับ ผมก็จะทำการเขาเรียกว่า มาที่ตรงจุดที่เราจะเรียกใช้คือตรงนี้นะครับไอ้ตัวเนี้ยนะครับมันจะเป็นโค้ดที่เดี๋ยวเวลาโปรเจกต์เรารันเนี่ยนะครับมันจะทำการเขาเรียกว่า random ตัวเลขขึ้นมา โดยที่ตัวเลขที่ค่า random ของกราฟเนี่ยมันก็จะอิงจากจำนวนของ label นะครับพูดง่ายๆมีทั้งหมดกี่ label ในด้านแกน x นะนะครับในเคสนี้จะมีอยู่หมด 7 ตัว เราก็ต้องทำการ random ค่าเนี่ย7ตัว โดยที่ library เนี่ยก็สามารถเนี่ย random ค่าให้มันสวิงระหว่าง 0 ถึง 1,000 นะครับ แต่ว่าในกรณีเนี่ยเราเขาเรียกว่า ไม่มี library นี้แหละ เราก็จะต้องใช้ความสามารถของ ChatGPT ถาม ChatGPT พอถามไปว่า write นะครับก็คือมันเขียน write JavaScript code that generate a random number between นะ 0 to 100 จริงๆ 1000 ก็ได้วันอะไรก็ได้ มันก็จะมีโค้ดนี้ให้เรา แล้วก็นั่นเลยครับ ก็แปะนะครับ วางเข้าไปแบบนี้เลยนะ แล้วเราก็เปลี่ยนนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้แทน ตรงนี้เองนะครับ ปึ๊บปั๊บนะครับหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับ คิดว่าน่าจะจบแล้วนะครับ หรือเปล่ามาดูซิ ก็จิ้มเข้าไปจะเจอ error เหมือนเดิมครับ เพราะอันนี้เนี่ยมันมีการใช้ hook นะครับพูดง่ายมีการใช้ hook เมื่อไหร่ มีการใช้ use บังคับว่าอะไรครับ ต้องใส่ directive ที่ว่า use client ก็คือบอกว่า component เนี่ยนะครับไม่ใช่ pure นะครับ server component มีโค้ดบางอย่างที่จะต้องทำก็การ hydrate นะครับ ก็คือเหมือนกับไป render นะครับที่ ฝั่งของ client บ้างนะครับเราก็ต้องใส่ use client เข้าไปนะครับเอาละก็มาแล้วนี่คือการติดตั้งง่าย ๆเลยนะครับเอาละในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาสอนเรื่องการติดตั้งอย่างง่ายๆก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาลงรายละเอียดให้ฟังนะครับว่าเฮ้ยมัน config อะไรได้บ้างนะครับจากที่เราเอา library มันมา คลิปนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ